สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่สิบเอ็ด ตลาดของครอบครัวลี่ ต้วนหลิงเทียนใช้เหรียญเงินจำนวนไม่น้อยซื้อวัตถุดิบในตลาดตระกูลลี่ก่อนที่จะเดินเล่นกับเคอเอ๋ออยู่สักพักหนึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับตระกูลลี่ไปด้วยกัน เมื่อได้รับวัตถุดิบเหล่านี้หลิงเทียนก็ผ่อนคลายลงมาก ฟางเจี้ยนอีกสองเดือนเจ้าจะตายไร้ที่ฝัง แววตาของหลิงเทียนลุกโชนไปด้วยเพลิงแห่งความแค้นมุมปากของเขาฉีกยิ้มออกมาราวกับปีศาจ นายน้อยท่านเป็นอะไรไปเจ้ากะ เมื่อเคอเอ๋อสังเกตเห็นท่าทางที่น่าหวาดกลัวของหลิงเทียน นางถามออกมาด้วยความเป็นห่วง ข้าสบายดีไม่ได้เป็นอะไร แล้วเจ้าหลักเคอเอ๋อที่น่าเหลาเถาพฤกษาก่อนหน้านี้เจ้าไม่กลัวหรือไง ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวออกมามือของเขาลูบศีรษะของสาวน้อยตรงหน้าอย่างอ่อนโยน นายน้อยบอกจะไม่ให้ข้าติดตามไปหากหวาดกลัวเคอเอ๋อเลยไม่กลัวอะไรเจ้ากะเด็กสาวส่ายหัวอย่างน่าเอ็นดู ดีหลิงเทียนพยักหน้า ถึงเขาจะวางแผนทำให้เคอเอ๋มีจิตใจเข้มแข็งแต่เขาก็ไม่ได้กะจะให้นางเห็นฉากเลือดสาดในทันทีแบบวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าเขาทำรุนแรงเกินมันอาจจะเป็นการบีบคั้นอารมณ์ของเคอเอ๋อมากเกิน มันอาจทำให้จิตใจของนางแตกสลายได้ อีกทั้งถ้าเขานำนางไปประสบเหตุการณ์ที่รุนแรงในขณะที่เขายังไม่แข็งแกร่งมากพอมันอาจทำให้นางได้รับอันตรายได้อีกด้วย และนั่นเป็นสิ่งที่หลิงเทียนไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุด ในที่สุดทั้งคู่ก็กลับมาถึงตระกูลลี่ นายน้อย ท่านลงมือกับคนตระกูลฟางเช่นนั้น มันจะไม่มีปัญหาหรือเจ้ากะ เมื่อเด็กหนุ่มหันกลับไปมองสาวน้อยที่มีสีหน้ากังวลมันก็ยิ้มเล็กน้อยก่อนที่จะลูบหัวนางอย่างอ่อนโยน เคอเอ๋อเจ้าไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรหรอก สิ่งที่เจ้าเห็นนั่นเป็นเพราะมันรนหาที่เองถ้าไม่มาหาเรื่องข้า มันก็คงไม่ต้องทิ้งชีวิตไว้เช่นนั้นหรอกหลิงเทียนตอบออกมาพร้อมเสียงหัวเราะ ในฐานะปรมาจารย์ผู้เชี่ยวชาญการใช้อาวุธจากชีวิตที่แล้วเขาย่อมมีกฎส่วนตัวของเขา ถ้าไม่มีใครมายุ่งกับเขาก็ดีไปแต่หากใครร้าวรานเขามันต้องชดใช้เป็นร้อยเป็นพันเท่า ฟางเฉียนคนนั้นกล้าข่มขู่เขาซ้ำยังจ้องจะเอาชีวิตเขามันย่อมได้รับผลการกระทำของมัน ลูกเทียนเจ้าไปทำอันใดไว้กับตระกูลฟางเช่นนั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนและเคอเอ๋อเพิ่งกลับมาถึง ลี่หลัวที่รอทั้งคู่อยู่กลับถามออกมาด้วยความสงสัยทันที ไม่มีอะไรมากหรอกท่านแม่หลิงเทียนตอมออกมาพร้อมรอยยิ้มบางๆสงสัยแม่ของเขาจะได้ยินบทสนทนาเมื่อครู่ของเขากับเคอเอ๋อ บอกความจริงกับข้าลี่หลัวกล่าวถามออกมาพร้อมกับหรี่ตาลงราวกับจันเซี่ยวเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ใช่คนโง่ ไม่ได้มีอะไรมากจริงๆท่านแม่แค่หนึ่งในสมาชิกตระกูลฟางขู่จะเอาชีวิตข้าหลิงเทียนกล่าวออกมาอย่างสบายๆพร้อมกับเอามือลูบจมูก ใครที่กล้าข่มขู่ว่าจะเอาชีวิตลูกชายของข้าหลิงเทียนยังอธิบายไม่ทันจบลี่หลัวกลับกล่าวตะโกนถามออกมาด้วยความโกรธ แววตาของนางฉายแววอำมหิตออกมาน้ำเสียงของนางเย็นชาจนสั่นสะท้านใจผู้ฟัง ข้าได้ยินมาว่าเป็นผู้ดูแลร้านยาของตระกูลฟาง แต่ท่านแม่ไม่ต้องกังวลอะไรข้าดูแลมันไปเรียบร้อยแล้วหลิงเทียนตอบออกมาพร้อมรอยยิ้ม ฟางเฉียนลูกชายของฟางเต๋างั้นหรือลี่หลัวขมวดคิ้วก่อนที่จะถามออกมา นางจำได้ว่าฟางเฉียนเป็นลูกชายฟางเต๋าเจ้าของร้านยาสาขาหนึ่งของตระกูลฟาง ถึงแม้ว่าพรสวรรค์ด้านเต๋าแห่งการต่อสู้ของฟางเฉียนจะอยู่ในระดับเฉลี่ยของบุคคลทั่วไปแต่ว่ามันก็มีอายุยี่สิบ กว่าปีแล้ว ชายหนุ่มอายุขนาดนั้นกับกล้าข่มขู่ลูกชายวัยสิบห้าของเธอซ้ำมันยังกล้าขู่จะเอาชีวิตเขาอีกด้วย นางจะทำให้มันเสียใจที่กล้าทำอะไรเช่นนั้น เวลานี้คลื่นแห่งความโกรธเริ่มปะทุในใจของนางยากที่จะระงับเอาไว้ได้ ลูกเทียนเขาทำร้ายเจ้าหรือไม่ลี่หลัวหันไปมองหลิงเทียนอย่างกังวลตั้งแต่หัวจรดเท้าจากลักษณะของนางตอนนี้ถ้าฟางเฉียนผู้นั้นสร้างแม้แต่รอยขีดข่วนให้หลิงเทียนรับรองมันไม่ได้ตายดีแน่ ท่านแม่อย่างกังวลเลยข้าไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนไม่เชื่อท่านลองถามเคอเอ๋อดูสิโอกาสจะสัมผัสตัวข้ามันยังไม่มีด้วยซ้ำหลิงเทียนกล่าวออกมาหลังจากสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของมารดา ลี่หลัวหันไปมองเคอเอ๋อก่อนที่นางจะผงกหัวอย่างน่ารักราวกับลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆก้มจิกอาหาร ตอนแรกนางก็กังวลว่านายน้อยจะได้รับบาดเจ็บทว่านายน้อยก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่เมื่อนางคิดย้อนกลับไปถึงผลของคนที่หาเรื่องนายน้อยนั้นกลับทำให้นางหวาดกลัวจนใบหน้าน้อยๆเริ่มฉายแววกังวลเล็กน้อย เคอเอ๋อเหตุใดสีหน้าเจ้าไม่ค่อยดีเจ้าไม่สบายหรือเปล่าลี่หลัวถามขึ้นหลังจากที่เห็น สีหน้ากังวลของนาง นางเริ่มมองว่าเคอเอ๋อจะกลายมาเป็นลูกสะใภ้ของนางอยู่พักหนึ่งแล้ว ดังนั้นความกังวลที่นางมีต่อเคอเอ๋อย่อมไม่น้อยกว่าความกังวลของหลิงเทียนที่มีต่อนาง เคอเอ๋อส่ายหน้าไปมาเบาๆตอนนี้สีหน้าของนางค่อยๆดีขึ้น มามาข้าจะพาเจ้าไปพักผ่อนลี่หลัวกล่าวขึ้นก่อนที่จะจูงมือเคอเอ๋อเข้าบ้าน หลังจากที่แม่ของหลิงเทียนพาเคอเอ๋อเข้าไปพักแล้วแววตาของมันก็รีลงเล็กน้อย สำหรับเขาปฏิกิริยาของเคอเอ๋อและความกังวลของนางนั้นเป็นเรื่องปกติเพราะนางไม่ได้เป็นแบบเขา กับคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่กับการนองเลือด เหยียบย่ำซากศพของผู้อื่นเช่นเขาย่อมต่างกันไกลโขสำหรับเขาการฆ่าคนมันแทบไม่ต่างอะไรกับการเหยียบย่ำมดตัวหนึ่งหัวใจของเขาชาชินกับเรื่องพวกนี้เต็มทีแล้ว หลังจากที่หลิงเทียนเอาวัตถุดิบเข้าไปเก็บในห้องเขาก็เดินไปกล่าวกับแม่ของเขาว่าจะไปข้างนอกแล้วเขาเดินออกมาจากบ้าน ตอนนี้เขากำลังจะไปหาผู้อาวุโส ลี่หัว หืมเด็กน้อยข้าคิดว่านี่ยังไม่ได้เป็นเวลานัดหมายของพวกเรา เจ้ามาหาข้าทำไมหรือ ดวงตาของอาวุโสลี่หัวรีลงเล็กน้อยเมื่อเห็นหลิงเทียน ผู้อาวุโสข้ามีเรื่องมารบกวนท่าน ข้าอยากให้ท่านช่วยหลอมเม็ดยาให้ข้าหน่อยต้วนหลิงเทียนกล่าวความต้องการของเขาออกมา โอ้เม็ดยาอันใดที่เจ้าต้องการลี่หัวกล่าวถามออกมาพร้อมเสียงหัวเราะ เม็ดยาเพลิงอัศนีประกายตาของหลิงเทียนค่อยๆสว่างขึ้นในขณะที่กล่าวชื่อยา เด็กน้อยแม้เม็ดยาเพลิงอัศนีจะเป็นโอสถที่จัดอยู่ในหมวดหมู่โอสถปรับแต่งร่างกาย แต่ว่ามันก็มีค่าไม่น้อยที่สำคัญคือข้าไม่มีแม้แต่สูตรที่จะหลอมมันลี่หัวกล่าวออกมาอย่างจนปัญญาก่อนที่เขาจะหัวเราะออกมาอย่างขื่นขม ผู้อาวุโสหากข้าสามารถให้สูตรยาแก่ท่าน ท่านจะหลอมมันได้หรือไม่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามด้วยรอยยิ้มเขาไม่สนใจท่าทีสลดของลี่หัว จะเจ้ายินดีจะมอบสูตรเม็ดยาเพลิงอัศนีให้แก่ข้าลี่หัวกล่าวออกมาพร้อมความตื่นเต้นลมหายใจของเขาแรงขึ้นเล็กน้อย ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมโอสถสิ่งที่สำคัญที่สุดคือโอกาสในการหลอมโอสถชนิดต่างๆเพื่อสั่งสมประสบการณ์และพัฒนาทักษะด้านการหลอม ถึงแม้เขาจะเป็นนักหลอมโอสถระดับเก้าแต่ว่าโอสถที่เขาหลอมได้ก็มีน้อยนิดนัก ใช่แล้วต้วนหลิงเทียนพยักหน้า อาจารย์ของเจ้ายินยอมให้เจ้ามอบสูตรยาแก่ผู้อื่นเช่นนั้นหรือลี่หัวสูดลมหายใจเข้าอย่างยากลำบากในขณะที่ถามออกมา อาจารย์กล่าวกับข้าว่าสูตรยาที่ท่านมอบให้ข้า มันนับว่าเป็นของข้าแล้วข้าจะมอบมันให้แก่ใครก็ได้ตามที่ข้าพอใจ นอกจากนี้เม็ดยาเพลิงอัศนียังไม่ได้เป็นโอสถล้ำค่าอะไรมีนักหลอมโอสถในทวีปเมคามากมายนักที่สามารถหลอมมันได้ง่ายๆหลิงเทียนกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้มบางๆไม่ได้ล้ำค่าอันใด หลังจากได้ยินคำกล่าวของหลิงเทียนลี่หัวถึงกับต้องเม้มปากด้วยความเศร้าใจถึงแม้จะมีผู้หลอมโอสถที่สามารถหลอมเม็ดยาเพลิงอัศนีได้อยู่บ้างแต่ว่าธรรมชาติทั่วไปของผู้หลอมโอสถแล้ว ผู้ใดจะไม่หวงแหนสูตรยากันเล่า ต่อให้พวกเขามีสูตรแต่ใครจะยินดีมอบมันให้แก่ผู้อื่น ต่อให้เป็นเมืองที่ใหญ่กว่าเมืองวายุโปรยเม็ดยาเพลิงอัศนีก็ยังมีราคาไม่น้อย เม็ดยาเพลิงอัศนีเป็นโอสถที่ช่วยเหลือผู้บ่มเพาะในระดับการบ่มเพาะร่างกายอย่างมาก เมื่อกินมันลงไปแล้วทั่วร่างกายจะรู้สึกราวกับว่ามีเปลวเพลิงและอัศนีบาดประตูไปทั่วร่างมันจะช่วยเพิ่มขีดจำกัดของร่างกายและเร่งปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายซ้ำยังช่วยให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย ที่สำคัญหากใช้ร่วมกับโอสถเสริมกายามันจะช่วยเพิ่มความเร็วให้การบ่มเพาะอย่างมากไม่ใช่แค่เท่าตัวมันจะส่งผลในการเพิ่มความเร็วการบ่มเพาะถึงสองเท่า เด็กน้อยข้าต้องขอบใจเจ้ามากลี่หัวลุกขึ้นยืนก่อนที่จะโค้งคำนับไปยังหลิงเทียน สำหรับนักหลอมโอสถแล้วสูตรยามีคุณค่าต่อชีวิตของพวกเขามากนัก ท่านผู้อาวุโสอย่าได้ทำเช่นนี้ข้าให้สูตรยาแก่ท่าน อันที่จริงก็เพราะความเห็นแก่ตัวของข้าข้าต้องการความช่วยเหลือจากท่านในการหลอมโอสถเพื่อใช้ในการบ่มเพาะร่างกายของข้า พวกเราต่างได้ประโยชน์กันทั้งคู่จริงหรือไม่หลิงเทียนกล่าวออกมาด้วยท่าทางซุกซนราวกับลิง หลังกล่าวจบมันยังแลบลิ้นออกมา เจ้าคิดเช่นนั้นไม่ได้หรอก การหลอมเม็ดยาเพลิงอัศนีไม่ได้ลำบากอะไรกับข้าเลย มันใช้พลังงานต้นกำเนิดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สิ่งสำคัญคือสูตรยาที่เจ้ามอบให้ต่างหากมูลค่าของมันสูงนักลี่หัวส่ายหัวพร้อมกับกล่าวออกมา เรื่องที่เขากังวลคือราคาของสูตรยาเพลิงอัศนีตราบเท่าที่ตระกูลลี่สามารถหลอมโอสถตัวนี้ได้หล่ะก็ เรื่องที่ตระกูลลี่จะผงาดอยู่เหนือตระกูลเฉินและตระกูลฟางอยู่ไม่ไกลแล้ว ถ้าผู้อาวุโสกังวลเรื่องราคาเช่นนั้นท่านก็มอบเงินหลังจากที่ขายได้ให้ข้าส่วนหนึ่งเป็นไงหลิงเทียนกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้มคิ้วของเขาโค้งขึ้นอย่างเจ้าเล่ห์ เจ้านี่นะเด็กน้อยเอะอะก็เรื่องเงินเงินทองทองเอาละละข้าจะพูดกับผู้นำตระกูลถึงเรื่องส่วนแบ่งให้เอง เจ้าไม่ต้องกังวลลี่หัวกล่าวออกมาพร้อมกับส่ายหัวเขาสงสัยจริงๆทำไมเด็กน้อยคนนี้ถึงชอบเงินนัก ถ้าหลิงเทียนรู้ความคิดของลี่หัวตอนนี้รับรองมันต้องยิ้มเจื่อนๆออกมาเป็นแน่ จากความทรงจำของจักรพรรดิที่กลับชาติมาเกิดในหัวของเขาไม่ว่าจะหลอมโอสถ หรือหลอมสร้างยุทธภัณฑ์ทุกอย่างใช้เงินจำนวนมหาศาลแทบทั้งสิ้น ตอนนี้เขายังอยู่ในระดับการบ่มเพาะร่างกายค่าใช้จ่ายจึงยังไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ แต่หลังจากนี้ในตอนที่เขาต้องการตัดผ่านไปยังระดับก่อกำเนิดและพัฒนาพลังงานต้นกำเนิดรวมทั้งการเริ่มต้นหลอมโอสถและอาวุธด้วยตัวเองล่ะก็ ตอนนั้นค่าใช้จ่ายย่อมมหาศาลอย่างน่าหวาดกลัว นอกจากหลอมสร้างโอสถและยุทธภัณฑ์แล้วการจารึกอาคมต่างๆหรือใช้มันเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างพลังงานต้นกำเนิดนั้นราคาของวัตถุดิบต่างๆที่ต้องจ่ายมันน่าขนลุกมาก หลังจากที่คัดลอกสูตรยาให้แก่อาวุโสลี่หัวเสร็จสิ้นหลิงเทียนก็กลับที่พัก ในระหว่างที่เขาเดินกลับเขายังไม่ลืมที่จะกล่าวเตือนอาวุโสลี่หัว ผู้อาวุโสลี่หัวข้าคงต้องขอรบการท่านเรื่องวัตถุดิบที่ใช้ในการหลอมเม็ดยาเพลิงอัศนีสำหรับข้าด้วย ตอนนี้ข้ายากจนมากข้าคงไม่มีปัญญาจ่ายค่าวัตถุดิบท่าน ต้วนหลิงเทียนกล่าวจบก็จากไปทันทีผู้อาวุโสลี่หัวที่ได้ยินถึงกับต้องคิ้วกระตุก เด็กน้อยผู้นี้เมื่อวานมันเพิ่งได้รับเหรียญเงินจากข้าไปถึงพันเหรียญ ตอนนี้กลับบอกว่ายากจนเฮ้ออายุมันยังไม่ได้มากมายอะไร ยายมันไร้ยางอายยิ่งนัก อดไม่ได้ที่ลี่หัวจะกล้าวออกมาพร้อมรอยยิ้มขมขื่นหลังจากที่หลิงเทียนจากไป หลังจากที่หลิงเทียนกลับมาถึงห้องมันก็เอาวัตถุดิบที่ไปตระเวนซื้อกับเคอเอ๋อวันนี้ออกมาทันที ต้วนหลิงเทียนกำลังจะใช้วัตถุดิบพวกนี้ในการจารึกอาคม อาคมสะกดการเคลื่อนไหวนี้มันเป็นอาคมที่หลิงเทียนเคยใช้เพื่อเอาชนะลี่เจียถึงแม้ว่าอาคมนี้จะมีผลกับผู้บ่มเพาะที่มีระดับต่ำกว่าระดับบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เจ็ดเท่านั้นการใช้มันกับผู้ที่อยู่ในระดับการบ่มเพาะร่างกายกันที่เก้าคงไม่ต่างอะไรกับการสะกิดและยั่วยุโทสะพวกมัน แต่คราวนี้หลิงเทียนจะปรับปรุงและจารึกอาคมสะกดการเคลื่อนไหวที่แตกต่างจากของเดิมเล็กน้อย หากเขาไม่สามารถฆ่าฟางเจี้ยนได้ด้วยระดับของตนเองหลังจากบ่มเพาะเป็นเวลาสองเดือนครึ่งแล้วล่ะก็เขาจะใช้อาคมนี้เพื่อช่วยเหลือในการเอาชีวิตของมัน ฟางเจี้ยนต่อให้เจ้ามีระดับบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เก้าแต่เจ้าต้องตายด้วยมือของข้า เมื่อนึกถึงวันที่ฟางเจี้ยนทำร้ายมันในห้องโถงของตระกูลลี่ความโกรธแค้นก็ปะทุขึ้นมาในอกของหลิงเทียน มันไม่มีวันยกโทษให้ผู้ที่ทำร้ายมันอย่างเด็ดขาด ตอนนี้สำหรับเขาและฟางเจี้ยนนั้นเป็นศัตรูที่อยู่ร่วมโลกเดียวกันไม่ได้ไม่มันก็เขาต้องตายกันไปข้าง ในขณะที่หลิงเทียนกำลังจะทำการจารึกอาคม ลูกเทียนเสียงร้อนรนของลี่หลัวดังขึ้นจากด้านนอก หัวใจของเขากระตุกเล็กน้อยไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเรื่องอะไร มุมปากของเขาฉีกยิ้มเยาะเย้ยออกมา เฮอตระกูลฟางตอบโต้ได้รวดเร็วดีจริงๆ แต่พวกมันช่างกล้านักที่มาเอาเรื่องข้าถึงที่นี่หน้าของมันนับว่าหนาใช้ได้ ท่านแม่หาข้าอยู่งั้นหรือหลิงเทียนกล่าวตอบในขณะที่เปิดประตูออกไป ลี่หลัวสูดหายใจเข้าลึกๆหลังจากที่รีบร้อนวิ่งมา เนื่องจากอาวุโสลำดับที่สามของตระกูลฟางมากล่าวถึงเรื่องที่หลิงเทียนลงมือสังหารฟางเฉียนแก่นางทำให้นางอยู่ในอาการตื่นตระหนก จึงรีบมายืนยันเรื่องนี้กับหลิงเทียน ฟางเฉียนมีระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่หก แต่กลับถูกลูกชายของนางสังหารลูกชายของนางเพิ่งมาถึงระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่สี่เมื่อเช้านี้เอง หลังจากรีบสอบถามความเป็นไปจากหลิงเทียนอย่างรวดเร็ว ลี่หลัวถึงกับตื่นตะลึงกับเหตุการณ์ที่ได้รับฟัง ยิ่งกว่านั้นนางยังรู้สึกทึ่งกับการที่ลูกชายของนางสามารถสังหารฟางเฉียนด้วยการลงดาบเพียงครั้งเดียวเพียงหนึ่งกระบวนท่า ผู้ฝึกยุทธระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่สี่สามารถสังหารผู้มีระดับบ่มเพาะร่างกายขั้นที่หกลงได้ง่ายดาย เพียงดาบเดียวที่พาดผ่านลำคอ แต่ลี่หลัวก็ตระหนักได้ว่าเพลงดาบของบุตรชายนางน่าหวาดกลัวถึงเพียงไหน เทียนเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้เหตุใดไม่บอกแม่ล่ะลูก ลี่หลัวมองบุตรชายของนางด้วยความกังวล ก็ท่านแม่ไม่ได้ถามข้านี่นา ตอนนี้ตระกูลฟางมาเอาเรื่องเช่นนั้นหรือหลิงเทียนกล่าวถามออกมาด้วยท่าทางเขินอายเล็กน้อย ใช่แล้ว ตอนนี้อาวุโสลำดับที่สามฟางสิงและเจ้าของร้านยาตระกูลฟางรวมหัวกันมา พวกเขากำลังร้องเรียนให้ผู้นำตระกูลส่งมอบตัวเจ้า แต่เทียนลูกแม่ไม่ต้องกังวลไป เพราะเราเป็นฝ่ายถูก พวกมันผิดเองที่หาเรื่องลูกชายของแม่ก่อนอย่าว่าแต่สองคนนี้เลยต่อให้ผู้นำตระกูลฟางมาด้วยตัวเอง เขาก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้ ลี่หลัวตบเบาๆไปที่แขนของหลิงเทียน ตอนนี้นางสัมผัสได้อย่างรวดเร็วว่าลูกชายของนางนั้นสงบยิ่งกว่านางเสียอีก นางคิดอะไรได้บางอย่างตอนนี้คิ้วของนางขมวดขึ้นด้วยความสงสัย ลูกเทียนนี่เป็นการฆ่าคนครั้งแรกของเจ้าไม่ใช่เหรอเหตุใดเจ้าถึงสงบนักเล่า หลังจากที่ลี่หลัวสูดลมหายใจเข้าลึกๆนางจึงเริ่มกล่าวคำถามที่อยู่ในใจของนางออกมา นางจ้องมองบุตรชายด้วยแววตาแน่วแน่ราวกับพยายามที่จะค้นหาความจริงอะไรบางอย่าง ท่านแม่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ข้าเคยฆ่าคนหลิงเทียนที่ได้เตรียมคำตอบเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วพูดตอบออกมาพร้อมรอยยิ้มบางๆ เจ้าเคยฆ่าผู้อื่นตั้งแต่เมื่อใดกันเหตุใดข้าจึงไม่เคยรับรู้มาก่อนลี่หลัวถามขึ้น ท่านแม่ก่อนหน้านี้ข้าเคยฆ่าคนในฝันของข้า มันก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมที่ท่านผู้อาวุโสตรัสเตรียมเอาไว้ให้ข้าข้ายังคงจำได้เมื่อครั้งแรกที่ข้าฆ่าคนในฝันข้ารู้สึกหวาดกลัวอย่างมากจนแทบจะอาเจียนหลิงเทียนอธิบาย ในความฝัน สำหรับลี่หลัวแม้สิ่งที่บุตรชายของนางกล่าวมันยากเกินที่จะเชื่อถือ แต่นางก็ไม่มีเหตุผลอื่นมาอธิบายการเปลี่ยนแปลงของบุตรชายนางได้อีกแล้ว ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสในความฝันของเจ้าจะยอดเยี่ยมนักลูกเทียน ตอนนี้เจ้าต้องรีบไปที่ห้องโถงหลัก ท่านประมุขกำลังรอเจ้าอยู่ หลังจากที่นางสูดหายใจเข้าลึกๆนางก็พยายามข่มความสงสัยในตัวบุตรชายของนางเอาไว้ก่อนที่จะกล่าวบอกมันออกมา หลิงเทียนพยักหน้าและเดินตามมารดาไปที่ห้องโถงของตระกูลลี่ ผู้อาวุโสลี่หนันเฟิง ข้าหวังว่าท่านจะสบายดี ขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปใกล้ถึงห้องโถงของตระกูลลี่พวกเขาก็ได้ยินเสียงดังมาจากข้างใน เฉินลี่เจ้ามาทำอะไรที่นี่ หลังจากได้ยินเสียงลี่หลัวรู้สึกแปลกใจมากเมื่อนางหันไปมองบุตรชาย นางก็สังเกตเห็นรอยยิ้มเจือนๆของมัน ลูกเทียนเจ้าไม่ได้ผิดใจกับตระกูลเฉินใช่ไหมหัวใจของลี่หลัวไม่อาจคลายความกังวลนี้ไปได้ เพราะถึงขนาดทำให้ประมุขที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลเฉินมาที่นี่ด้วยตัวเอง มันทำให้นางกังวลเป็นอย่างมากหลิงเทียนบอกนางเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างเขากับบุตรสาวคนโตของตระกูลเฉินเฉินเม่ยเอ๋อ หากเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยไม่มีทางที่เฉินลี่จะมาหาเจ้าเพราะเรื่องแค่นั้นเป็นแน่ ต้องมีอันใดที่มันสำคัญอย่างยิ่ง ลี่หลัวถอนหายใจนางรู้สึกกังวลว่าบุตรชายของนางจะลงมือสังหารคนของตระกูลเฉินด้วยเช่นกันหลิงเทียนเดินช้าๆตามหลังมารดาที่เดินเข้าไปในห้องโถงตอนนี้เขาสังเกตเห็นว่าบรรยากาศภายในห้องโถงไม่ค่อยสู้ดีนัก เฮ้ย ชายวัยกลางคนสบทออกมาหลังจากที่พวกมันเดินสวนหลิงเทียนเพื่อออกไปนอกห้องโถงพวกมันต่างจ้องหลิงเทียนด้วยแววตาเอาเรื่อง ท่านประมุข นี่ ลี่หลัวมองไปที่ท่านประมุขลี่หนันเฟิงด้วยความรู้สึกสับสนก่อนที่นางจะหันไปมองบุตรชายของนางทั้งสองคนจากตระกูลฟางต้องการให้บุตรชายของนางหลิงเทียนชดใช้ด้วยชีวิตแต่เมื่อบุตรชายของนางมาถึงพวกมันกลับเดินออกไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ ทั้งหมดต้องขอบคุณเฉินไม่เอ๋อ นางคาดเดาว่าตระกูลฟางจะมาหาเรื่องถึงตระกูลลี่ เพื่อกล่าวถึงการสังหารที่หลิงเทียนกระทำเฉินไม่เอ๋อจึงให้ข้าพานางมาที่นี่เพื่ออธิบายเรื่องราว นางกล่าวว่าตัวนางนั้นอยู่ในเหตุการณ์ขณะที่หลิงเทียนดับชีวิตของฟางเฉียนด้วย ทั้งนี้เนื่องจากฟางเฉียนเป็นฝ่ายหาเรื่องและท้าทายหลิงเทียนก่อน ดังนั้นหลิงเทียนจึงไม่มีความผิดท่านประมุขลี่กล่าวออกมาพร้อมเสียงหัวเราะ เฉินเม่ยเอ๋อ ข้าต้องขอบคุณเจ้าแล้วลี่หลัวมองไปที่เด็กสาวแล้วยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ลูกเทียนครั้งนี้เจ้าต้องขอบคุณแม่นางเฉินไม่เอ๋อ นางอุตส่าห์มาเป็นพยานให้เจ้าทำไมเจ้ายังไม่ขอบคุณนางอีก ลี่หลัวมองไปที่หลิงเทียน ดวงตาของหลิงเทียนเปล่งประกายด้วยความทึ่งเล็กน้อยขณะที่มองไปยังเฉินไม่เอ๋อและสงสัยว่าทำไมนางถึงช่วยเขา ขอบคุณเฉินไม่เอ๋อ เนื่องจากมารดาของเขากล่าวถามออกมาแล้วเขาจะไม่กล่าวขอบคุณนางก็คงไม่ได้ยังไงก็ต้องรักษาหน้าของนางเอาไว้บ้าง ไม่เป็นไร เฉินไม่เอ๋อกระพริบตาของนางก่อนที่นางจะแย้มยิ้มออกมาราวกับดอกไม้พลีบาน เมื่อเทียบกับหญิงสาวก้าวร้าวเอาแต่ใจในเหลาอาหารตอนนี้นางเปลี่ยนไปราวกับคนละคน ท่านประมุขเฉินอบรมดูแลเฉินไม่เอ๋อมาดียิ่งนักประมุขลี่หนันเฟิงยิ้มให้กับชายวัยกลางคนที่กำลังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ด้านข้างเฉินไม่เอ๋อ ชายวัยกลางคนผู้นี้เป็นประมุขของตระกูลเฉินนามว่าเฉินลี่เฉินลี่ส่ายหัวก่อนที่จะมองไปยังหลิงเทียนด้วยรอยยิ้ม บุตรสาวของข้าจะสามารถเปรียบเทียบกับคุณชายน้อยหลิงเทียนที่มีฝีมือและความสามารถสูงขนาดนี้ตั้งแต่วัยเยาว์ได้เช่นไรเมื่อเขาเติบโตขึ้นกว่านี้ ข้าเกรงว่าทั่วทั้งเมืองวายุโปรยจะไม่มีผู้ใดเทียบเคียงเขาได้ ผู้อาวุโสเก้าข้าขอถามท่านหน่อยได้หรือไม่ว่า บุตรชายของท่านแต่งงานแล้วหรือยังเฉินลี่หันไปถามลี่หลัว หลังจากที่เฉินลี่กล่าวถามออกมาจบประโยคลี่หลัวหลิงเทียนและลี่หนันเฟิงต่างตกตะลึงทั้งสามคนมองไปที่เฉินไม่เอ๋ออย่างไม่รู้ตัวเมื่อสังเกตเห็นพวงแก้มของนางแดงขึ้นพวกเขาก็รู้เจตนาของคำถามนี้ได้เป็นอย่างดี เฉินไม่เอ๋อเจ้าคงไม่คิดจะแต่งงานกับข้าหรอกนะ หัวใจของหลิงเทียนเต้นแรงขึ้นเขาไม่อยากจะเชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ ในเหลาอาหารเมื่อเช้าเขาและเฉินไม่เอ๋อนั้นเปรียบราวกับน้ำกับไฟเขาคิดไม่ถึงจริงๆว่าหญิงสาวก้าวร้าวผู้นั้นจะกลับกลายมาเป็นแบบนี้ได้ ตอนนี้หลิงเทียนหันไปทางมารดามันก็พบว่านางกำลังจ้องมองมันด้วยแววตาล้อเลียนรวมทั้งแฝงแววตาสงสัยราวกับต้องการให้มันกล่าวตอบคำถามข้อนี้ออกมาหลิงเทียนได้แต่ส่ายหน้า อาช่างโชคร้ายยิ่งนักประมุขเฉินก่อนหน้านี้ข้าได้หาภรรยาสำหรับบุตรชายของข้าเอาไว้แล้วลี่หลัวมองไปที่เฉินลี่ด้วยความรู้สึกผิด อา น่าเสียดายยิ่งนักโชคร้ายจริงๆเช่นนั้นวันนี้ข้าและบุตรสาวก็ไม่มีอะไรที่จะรบกวนพวกท่านอีกแล้วเอาเป็นว่าพวกข้าขอตัวลากลับก่อนแล้วกันไว้พบกันใหม่ เฉินลี่พยักหน้าขณะที่เขาเดินไปกับเฉินไม่เอ๋อ เมื่อเฉินไม่เอ๋อเดินออกไปนางเหลือบมองหลิงเทียนด้วยความขมขื่นใบหน้าของนางสลดลง ผู้อาวุโสเก้าทำไมข้าถึงไม่ทราบเรื่องที่ท่านตัดสินใจเลือกภรรยาให้กับหลิงเทียนประมุขลี่หนันเฟิงมองไปที่ลี่หลัวด้วยความสงสัย ท่านประมุข ข้าตัดสินใจให้เคอเอ๋อเป็นภรรยาของหลิงเทียน รอยยิ้มที่จริงใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของลี่หลัวเมื่อนางพูดถึงเคอเอ๋อสิ่งที่นางกล่าวทำให้หลิงเทียนรู้สึกประหลาดใจ เขาคิดในใจถ้าเคอเอ๋อได้ยินที่ท่านแม่กล่าวรับรองนางต้องอายม้วนเป็นแน่ เช่นนั้นเองพวกเขาช่างเหมาะสมกันยิ่งนักประมุขลี่หนันเฟิงพยักหน้าออกมาพร้อมรอยยิ้ม ผู้อาวุโสเก้าอาวุโสลี่หัวอยากจะพบข้าตั้งแต่ก่อนที่พวกคนจากตระกูลฟางจะมาเสียอีก ตอนนี้ก็สายมากแล้วข้าคงต้องขอตัวก่อน เมื่อได้ยินคำกล่าวของประมุขลี่หลิงเทียนก็เผยรอยยิ้มออกมามันรู้ดีถึงสาเหตุที่อาวุโสลี่หัวขอพบประมุขของตระกูลลี่ ข้าหวังว่าประมุขตระกูลคงไม่ขี้เหนียวกับข้าหรอกนะ ถึงแม้เม็ดยาเพลิงอัศนีจะเป็นแค่โอสถระดับต่ำ แต่สำหรับตระกูลลี่มันก็นับว่ามีค่าอย่างยิ่ง ถ้าเด็กๆในตระกูลใช้โอสถนี้พร้อมกับโอสถเร่งการบ่มเพาะต่างๆความเร็วในการบ่มเพาะของพวกมันจะเพิ่มขึ้นถึงสองเท่า แน่นอนว่าเหตุผลหลักที่หลิงเทียนมอบสูตรยาให้อาวุโสลี่หัวนั้นเพราะ เขามีความจำเป็นที่ต้องใช้เม็ดยาเพลิงอัศนีเช่นกันด้วยความช่วยเหลือของยาตัวนี้การที่เขาจะทะลวงผ่านไปยังระดับผู้บ่มเพาะร่างกายขั้นที่เจ็ดภายในเวลาสองเดือนครึ่งไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ลูกเทียนเหตุใดเจ้าถึงยิ้มหน้าบานเช่นนั้นเล่า ตอนนี้ข้าขอบอกเจ้าเอาไว้เลยนะหลังจากนี้ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรก็ตามห้ามเจ้าทอดทิ้งเคอเอ๋อเด็ดขาดมิฉะนั้นข้าจะไม่มีวันอภัยให้เจ้าแน่ลี่หลัวบอกกับหลิงเทียนอย่างจริงจัง ท่านแม่ท่านพูดถึงเรื่องอะไรกันหลิงเทียนกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้มเจือนๆมารดาของเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ ลูกเทียนในช่วงไม่กี่เดือนต่อจากนี้หากเจ้าคิดจะออกไปข้างนอก เจ้าต้องบอกข้าก่อนข้าจะออกไปด้วยกันกับเจ้าลี่หลัวกล่าว ท่านแม่กังวลว่าพวกตระกูลฟางจะมาหาเรื่องข้าเช่นนั้นหรือหลิงเทียนสามารถเดาได้ ถูกแล้วฟางสิงและฟางเต๋าไม่ใช่ตัวดีอันใดข้ากังวลว่าพวกมันจะหาทางทำเรื่องเลวร้ายกับเจ้า ท่านแม่ฟางเต๋าเป็นบิดาของฟางเฉียนการที่มันจะหาทางแก้แค้นข้าเพื่อลูกชายของมันย่อมไม่แปลก แต่เหตุใดผู้อาวุโสลำดับที่สามของตระกูลฟางถึงจ้องจะทำร้ายข้าด้วยล่ะหลิงเทียนรู้สึกสงสัย ลูกเทียน ฟางสิงและฟางเต่าพวกมันมีความสัมพันธ์ที่พิเศษนักทั้งคู่เป็นพี่น้องกันคลานตามกันมาลี่หลัวอธิบาย อ๋อหลิงเทียนเข้าใจแล้ว เขาคิดไม่ถึงว่าฟางเฉียนจะเป็นหลานชายของผู้อาวุโสสามของตระกูลฟางไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมพวกมันถึงมาเอาเรื่องเขาถึงตระกูลลี่แต่ตระกูลฟางย่อมรู้ดีว่าพวกมันเป็นฝ่ายผิดมิฉะนั้นพวกมันคงไม่ได้มากันแค่สองคนแต่คงต้องนำประมุขของตระกูลฟางมาด้วยเป็นแน่ หลังจากนั้นสิบวันผ่านไปอาวุโสลี่หัวก็เรียกหลิงเทียนให้เข้าพบ อาวุโสลี่หัวเรียกเขามานวดรักษาให้มันเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บที่ซ่อนเร้นอยู่ได้อย่างสมบูรณ์จนกระทั่งหายขาดก่อนที่อาวุโสลี่หัวจะนำเม็ดยาเพลิงอัศนีที่หลอมเสร็จชุดแรกมอบให้แก่เขา เม็ดยาเพลิงอัศนีเปล่งประกายสวยงามชุดแรกมีทั้งหมดสามสิบ เม็ดหลิงเทียนนี่พันเหรียญเงินที่ข้าเป็นหนี้ค่ารักษาของเจ้า ส่วนนี้เป็นเหรียญเงินอีก สามสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เหรียญจากตระกูลเป็นราคาที่ตระกูลมอบให้เจ้าสำหรับสูตรโอสถเพลิงอัศนี อาวุโสลี่หัวหยิบเงินจำนวนมากออกมาก่อนที่มันจะมอบให้หลิงเทียน อาวุโสลี่หัวข้าต้องขอบคุณท่านมากหลิงเทียนคว้าตั๋วเงินจากมือของผู้อาวุโสท่าทางของมันไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่